เดี๋ยวพาเดินเพลินๆไปต่อนะตอนนี้ผมว่าบรรยากาศกำลังดีมากนะเพราะว่าเห็นแม่น้ำด้วยถ้ากลางคืนน่ะจะมืดเลยแม่น้ำเราจะมองไม่เห็นนะ จะเห็นแต่ทางเดินอย่างเดียว ข้างหน้าก็จะเป็นฝั่งสะพานพุทธแล้วสะพานเหล็กนะ สวัสดีครับผม Mr. Note Channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆ FC ใน YouTube มาเดินเล่นเขาเรียกว่าเป็นสกายวอล์ก เลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะจริงเข้าทางฝั่งสะพานพุทธก็ได้แต่ว่าผมมาเริ่มต้นที่ฝั่งวัดกัลยาณมิตร ช่วงนี้ก็ยังเห็นแสงสีหน่อยถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะมืดแต่ว่าไฟตรงนี้ก็เขาก็จะเปิดกันนะฮะ ก็จะได้ความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะช่วงกลางคืนนะ ตอนนี้เราก็เดินดูบรรยากาศกันกลางวัน ก็จะมีป้ายให้เราศึกษาเรียนรู้นะฮะสำหรับย่านชุมชนเก่า ย่านกุฎีจีนจะเป็นชุมชนวัดกัลยาณมิตรนะฮะก็สามารถอ่านกันได้ตรงนี้ก็จะมีเรือขนทรายกำลังวิ่งผ่านเราพอดี บรรยากาศเรือขนทราย ก็ค่อนข้างที่จะลำใหญ่หน่อยนะฮะเรือขนทรายนะ ทางเดินจะเป็นแบบเนี้ยก็คือจะเป็นยาวๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามาช่วงตอนที่มีแสงนะ แต่ถ้าเป็นช่วงตอนมืดๆกลางคืนแม่น้ำก็จะมืดหน่อยก็จะเห็นแค่ทางเดินเพราะว่าไฟที่เขาเปิดจะเห็นแค่เฉพาะตรงทางเดินนะฮะ เดี๋ยวผมหันกล้องกลับมาก่อนเนาะเพราะว่าดูบรรยากาศไปด้วยตอนนี้ยังเห็นเรือวิ่งเห็นอะไรอยู่ถ้าเป็นกลางคืนจะไม่เห็นนะตอนนี้ก็คือมีเรือห้องอาหารฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารหรือเป็นโรงแรมแล้วเป็นเรือทรงไทย กำลังแล่นมา สำหรับนักท่องเที่ยวนะที่เขาจองแบบ ดินเนอร์บนเรือนะฮะล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีเรือหลากหลายรูปแบบกันเลยนะจะไม่ใช่มีแค่เรือลำใหญ่ๆอย่างเดียวนะฮะมีเรือหลากหลายรูปแบบ The Peninsula Bangkok อ๋ออันนี้เป็นเรือของ โรงแรมนะฮะห้องอาหารโรงแรมนะ Peninsula นะฮะ Bangkok นะฮะแล้วก็จะเป็นเรือหางยาว เรือหางยาวแบบนี้ลำเล็กๆเนี่ยก็ นักท่องเที่ยวฝรั่งชอบเหมากันเยอะเหมือนกันน่าจะได้บรรยากาศที่นั่งค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเรือลำใหญ่ๆไง มันคนละ feel กันไง เรือ หางยาวตอนนี้ก็ยังพอเห็นเรือโดยสารกันบ้างนะฮะ บรรยากาศก็ระหว่างทางเดินผมก็จะ แพนเรือให้ดูกันเพลินๆไปแล้วกันนะฮะลองดูฮะเรือหางยาวกับเรือ ห้องอาหารต่างกันเลยนะไซส์ขนาดนี้คนละเรื่องกันเลยนะดูเดี๋ยวโอ้โห คนละขนาดกันเลยอ่ะ ก็ถือว่าลำใหญ่นะ เรือห้องอาหารนะฮะกับเรือหางยาว <laughs> เราก็จะเจอเรือ วิ่งแล่นมาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีผู้คนเดินกันเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเป็นชุมชนด้วยนะตรงจุดนี้นี่ก็จะเป็นทางเข้า ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ เกียนอันเกงเอ้าประตูปิดอีกแล้วผมมากลางคืนก็ปิดตอนนี้ก็ปิดคือเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเดี๋ยวเราเดิน ตรงไปเรื่อยๆนะดูบรรยากาศตอนนี้ยังพอเห็นข้างทางเห็นอะไรอยู่เนาะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนอ่ะแม่น้ำเราจะไม่เห็นแล้วเรือก็จะไม่ค่อยวิ่งแล้วกลางคืน ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานนะฮะ ถือว่าปลอดภัยนะฮะมีแสงไฟกลางคืนด้วย กะดีจีนอ๋อเป็นชื่อ ในเมื่อก่อนนี้นะฮะ เขาจะมีบอร์ดให้เราได้ลองอ่านเนี่ยสองข้างนะระหว่างทางที่เดิน เราจะเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะเช่าจักรยานหรือว่าจะเป็นสกูตเตอร์ปั่น เล่นกันเรื่อยๆ อ๋อจุดนี้ก็จะเป็นจุดนั่ง พักคอยพักผ่อนไปเรื่อยๆนะก็คือเขาบอกว่าจะอยู่ตรงกลางคือจะมีจุดนี้แล้วก็จะมีข้างหน้าอีกจุดหนึ่งนะที่สามารถนั่งเล่นแบบนี้ได้นะ ข้างหน้าก็จะเป็นฝั่งสะพานพุทธแล้วสะพานเหล็กนะ แล้วเราก็จะเห็น พ่อแม่พี่น้องนะทั้งคนที่อยู่ในละแวกนี้หรืออาจจะเป็นคนละแวกอื่นมาเดินเล่นย่านนี้กันเยอะนะฮะ บ้านวินเซอร์บ้านคุณประกอบมีประวัตินะ จะเป็นบ้านไม้ทรงไทยในยุคเก่าที่ ไม่ได้มีคนอยู่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวผมเอารูปมาแปะไว้ให้นะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะสำหรับชุมชนย่านกุดีจีนะฮะเมื่อกี้ก็จะเป็นบ้าน วินเซอร์เวลาลิ้นพัน แต่เราก็จะเห็นบ้านชุมชนที่คนอยู่อาศัยตลอดทางนะฮะระหว่างสกายวอล์กที่เราเดินไปเรื่อยๆผมเริ่มต้นจากตรงหลังวัดกัลยาณมิตรนะฮะ จะเดินไปตรงฝั่งนี่ฮะตรงสะพานพุทธ สะพานเหล็กนะครับระยะทางก็ประมาณสัก กิโลนึงอะประมาณนี้นะฮะ เราก็จะเห็นบรรยากาศโบ๊ะโล่งๆที่วันนี้ไม่ได้เปิดใช้บริการแล้วก็ แม่น้ำก็จะเริ่มโล่งแล้วแต่ก็ยังมีเรือวิ่งอยู่นะ ตรงนี้ก็จะมีนี่ฮะวัดซางต้าครูซ สวัสดีครับ สวัสดีครับเมื่อคืนมาเหมือนกันมืดเลย <laughs> ถ่ายใหม่ เป็น วัดซางต้าครูซนะฮะ เราลองเข้าไปชมกัน อู้ดีนะเขาตีระฆังพอดีเลย เป็นโบสถ์คริสต์นะฮะโบสถ์คริสต์แต่เขา นี่ฮะโบสถ์ ซางตาครูซ ข้างหน้าติดว่าวัดซางตาครูซทางตรงจุดนี้เรียกว่าโบสถ์ซางตาครูซนะฮะ ถ้ากลางคืนเขาเปิดไฟนะเพราะตอนนี้เขาก็เปิดไฟเหมือนกัน ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ เดี๋ยวเราชมข้างหน้ากันก่อน <laughs> ก็จะมีทางที่เข้าบ้านชุมชนของคนที่อยู่ย่านนี้ด้วยนะก็เดินเลียบ แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมบรรยากาศก็จะเห็นประมาณนี้ ช่วงตอนมีแสงเนี่ยยังดีอยู่นะเพราะถ้ามืดปุ๊บแม่น้ำมืด เห็นแต่ทางเดินอย่างเดียวสกายวอล์ก บรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะเดินเพลินๆ โรงเรียนซางต้าครูซ ศึกษานะฮะติดกระโบสถ์ นี่ฮะจากที่บอกก็คือจะมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดนั่งพัก จะมีร้านค้าของกินด้วยนะเราก็ซื้อแล้วก็มานั่งชมวิวเพลินๆนั่งกินอะไรกันได้นะฮะ โอ้สวยเลยเวลานี้นะแสง เลียบกับทางเดินสกายวอล์ก แลนด์มาร์คใหม่ <laughs> ถ้าใครขึ้นรถก็นู่นนะเดินข้ามสะพานพุทธยอดฟ้า ลงมาข้างใต้สะพานแล้วก็มาเดินฝั่งนี้ได้เลย บรรยากาศช่วงประมาณสัก 6:30 นนะฮะของทางสะพานพุทธปกติเราจะยืนถ่ายจากข้างบนสะพานลงมาแต่ว่าวันนี้เรายืนอยู่ข้างล่างแลนด์มาร์คถ่ายขึ้นไปบนสะพานพุทธดูนะฮะ ก็จะเห็นเรือห้องอาหารเนี่ยวิ่งกันเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปจุดเดิมนะฮะวัดกัลยาณมิตรระยะทางประมาณ1 กิโลเหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยากลองพามาแนะนำให้รู้จักสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะเป็นเขาเรียกว่าสกายวอล์กทางเดินระหว่างสะพานพุทธมาที่วัดกัลยาณมิตรระยะทางประมาณสัก1 กิโลนะประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ก็สามารถถ่ายรูปเล่นเดินชิลเดินเพลินๆบรรยากาศดีในช่วงของช่วงเย็นๆถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยจะมืดไม่ค่อยเห็นแม่น้ำนะฮะก็ฝากกดแชร์กดไลค์ขอบคุณที่ติดตามรับชมเอาไว้ยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูคลิปหน้าต่อว่าจะไปที่ไหนต่อนะฮะ